สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเพื่อนสนิท EP 4 ตอนจบเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่หวานมานั่งย่องย่องมองมองนกขุนทองร้องฮู้รอโซอยู่ที่หน้าโรงเรียนแต่โซก็ไม่มาสักทีพอโซมาถึงเธอก็รีบเข้าไปทักทายโซทันทีแต่ก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องสุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจขอโทษโซเรื่องที่พูดไม่ดีด้วยวันนั้นที่บอกโซไปว่าถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ให้แค่เป็นคนรู้จักเหมือนว่าเธอจะคิดได้และรู้สึกผิดที่พูดแบบนั้นออกไปแถมยังบอกอีกว่าวันนั้นเธอไม่ได้ตั้งใจจะพูดพร้อมกับบอกว่าเธออยากกลับไปเป็นเพื่อนกันโซที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรบอกไปว่าได้พร้อมกับจับมือ shake hand หวานแล้วก็เดินขึ้นห้องไปปล่อยให้หวานยืนเคว้งคว้างอยู่แบบนั้นหลังจากนั้นหวานก็มานั่งระบายกับปอว่าทำไมโซถึงทำกับเธอเหมือนเธอไม่มีตัวตนแบบนี้ปอก็เลยตอบกลับไปว่าหวานเป็นคนปอก็เลยตอบกลับไปว่าหวานเป็นคนหักอกโซ่และจะให้โซ่มานั่งยิ้มหรอแถมยังแนะนำให้หวานลองไปคุยกับโซ่อีกครั้งเผื่อจะดีขึ้นตอนเย็นหลังเลิกเรียนหวานก็ไม่รอช้ารีบไปหาโซ่ที่กำลังถูพื้นในโรงยิมทันทีแต่โซ่ก็ยังทำเหมือนหวานไม่มีตัวตนไม่พูดด้วยทำเป็นไม่เห็นอย่างกับวิญญาณลอยไปลอยมาสุดท้ายหวานก็ทนไม่ไหวก็เลยขึ้นเสียงบอกให้โซ่คุยกับเธอโซ่ก็เลยยอมเปิดปากพูดด้วยพร้อมกับทิ้งคำพูดเจ็บๆเอาไว้ว่าเขาไม่อยากคุยกับคนไม่สนิทแถมยังเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องงานกลุ่มบอกให้หวานมารวมตัวที่บ้านไก่พรุ่งนี้ห้ามสายและโซ่ก็เดินหนีออกไปนอกโรงยิมทันใดนั้นเองพี่หยกก็เข้ามาหาโซ่พอดีทำเอาหวานที่เป็นคนบอกเลิกกลับเริ่มมีน้ำตาซะเองวันต่อมาที่บ้านไก่ทุกคนก็เตรียมตัวที่จะไปถ่ายงานกลุ่มกันอย่างพร้อมเพรียงแต่จังหวะที่ปิดประตูบ้านอยู่ๆโซ่กับหวานก็จะแต่จังหวะที่ปิดประตูบ้านอยู่ๆโซ่กับหวานก็เกิดใจตรงกันยื่นมือปิดประตูทั้งคู่ทำเอามือชนกันแล้วก็หันมามองตาจนทั้งคู่ต้องทำเป็นหันหนีกันอยู่แบบนั้นระหว่างที่ทุกคนพร้อมจะออกเดินทางแล้วไก่มันก็ดันลืมกล้องซะงั้นทำเอาเพื่อนๆถึงกับเซ็งกันหมดเลยหวานก็เลยอาสาเป็นคนเข้าไปเอากล้องให้เองพอหวานเดินออกมาพี่หยกสาวสวยคนเดิมก็มารับทุกคนไปทำงานกลุ่มทำเอาหวานถึงกับสตันไปเลยแต่ก็ต้องจำใจขึ้นรถไปกับเพื่อนๆพอขึ้นมาบนรถทุกคนก็นั่งอัดกันแน่นอย่างกับปลากระป๋องเลยทีเดียวแถมโซยังโชว์หวานป้อนขนมพี่หยกต่อหน้าต่อตาหวานอีกด้วยและสถานที่ที่ทุกคนไปทำงานกลุ่มกันก็คือมหาลัยของพี่หยกนั่นเองในระหว่างที่ทุกคนกำลังทำงานกันอยู่พี่หยกก็เอาน้ำเอาขนมมาป้อนโซ่ถึงที่อย่างกับคนเป็นง่อยจนไก่มันรำคาญบอกให้โซ่ไปนั่งกินให้เสร็จเดี๋ยวเขาจัดการเองมาทางฝั่งของหวานก็นั่งมองตาไม่กระพริบมือเขียนกระดาษมัวซั่วไปหมดเพราะเอาแต่เมอจนปอต้องรีบเข้ามาห้ามแทบไม่ทันเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงจนในที่สุดงานกลุ่มก็เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความดีใจไก่มันก็แหกปากบอกว่าเสร็จสักทีอยู่ๆหวานก็ทำหน้าตาขึงขังตะโกนเสียงดังลั่นว่าเออเสร็จสักทีแล้วก็เดินหนีไปแบบงงๆทำเอาเพื่อนทุกคนที่รวมถึงพี่หยกงงเป็นหมาลืมบ้านเลขที่กันเลยทีเดียวหลังจากทุกคนเก็บของกันเรียบร้อยแล้วก็มานั่งตกลงว่าจะกลับกันยังไงโดยที่ปอไก่และจิ้งกลับกับพ่อของปอ ส่วนโซ่กับหวานกับรถพี่หยกนั่นเองทำเอาโซ่ถึงกับอุทานขึ้นมาดังลั่นว่าฮะเพราะว่าคนที่เขาชอบสองคนมาอยู่ด้วยกันแบบนี้เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงเลยขึ้นมาบนรถทุกคนก็เงียบอย่างกับป่าช้าไม่มีใครคุยกับใครจนโซ่มันคิดในใจว่าถ้าเป็นแบบนี้จนถึงบ้านทุกอย่างมันก็จะโอเคแต่ยังไม่ทันขาดคำอยู่ๆพี่หยกก็หันไปชวนหวานคุยซะงั้นเล่นเอาโซ่ถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยทีเดียวโซ่มันก็ตื่นเต้นมากหลุดปากในสิ่งที่มันคิดออกมาว่าอย่าถามหวานเลยยิ่งทำให้โซ่มันร้อนรนมากขึ้นไปอีกรีบแก้ตัวว่าหมายถึงอย่าถามทางไปบ้านหวานเลยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันพี่หยกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าเธอไม่ถามทางไปบ้านหวานหรอกแต่เธอจะถามว่าหวานเป็นแฟนเก่าโซ่ใช่ไหมได้ยินแบบนั้นโซ่มันก็รีบเอาขนมยัดปากกินแบบไม่ยั้งแถมยังอ้ำๆอึ้งๆถามพี่หยกไปว่าใครบอกมาพี่หยกก็เลยบอกว่าไก่บอกเธอว่าโซ่เพิ่งโดนสาวหักอกสาวคนนั้นคือหวานใช่ไหมโซ่มันก็ยิ่งร้อนรนหนักกว่าเดิมตอบไม่ถูกเลยทีนี้ทันใดนั้นเองหวานก็พูดขึ้นมาว่าใช่แล้วเป็นเธอเองพร้อมกับบอกให้พี่หวานจอดตรงไฟแดงข้างหน้าให้เธอหลังจากนั้นหวานก็ลงรถไปพี่หยกกับโซ่ก็มาจอดรถคุยกันเรื่องจบไม่สวยหรอถึงมองหน้ากันไม่ติดแบบนี้โซ่ก็เลยเล่าว่าเลิกกันไม่นานก็ไปมีแฟนใหม่ทันใดนั้นเองพี่หยกก็หอมแก้มปลอบใจไปหนึ่งทีวันต่อมาพี่หยกก็นัดโซ่มาเที่ยวด้วยกันสองคนแต่ด้วยความที่ไก่มันเป็นญาติพี่หยกอยู่ก็เลยรู้เรื่องและตามโซ่มาด้วยแถมยังไม่พอมันยังชวนปอกับจิ้งมาอีกสองคนทำเอาโซ่ถึงกับเซ็งเลยระหว่างที่โซ่มันกำลังบ่นเพื่อนๆอยู่ไก่ก็ถามโซ่ว่าแน่ใจเหรอว่าหวานกับพี่ก้าเป็นแฟนกันเคยถามตรงๆหรือยังโซ่ก็บอกว่าเขาไม่เคยถามแต่ภาพมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วไก่ก็เลยแนะนำให้โซ่ลองไปถามดูพร้อมกับจับโซ่หันหน้าไปแล้วก็โป๊ะแตกมากเพราะพี่ก้ากำลังร้องเล่นเต้นเพลินๆอยู่กับบรรดาเพื่อนสาวของเขาอย่างสนุกสนานในขณะนั้นเองพี่ก้าก็หันมาเห็นพวกโซ่พอดีทำเอาพี่ก้าช็อกล้มตึงไปเลยตัดมาที่หวานเดินมาหาพี่ก้าตามที่นัดกันไว้แก๊งโซ่ก็เดินเข้ามาล้อมหวานทันทีพร้อมกับเอาอุปกรณ์การแต่งตัวของพี่ก้ามาให้หวานดูพี่ก้าก็เลยสารภาพกับหวานว่าเขาบอกความจริงเพื่อนๆหวานไปหมดแล้วว่าเขาเป็นเกย์และเขาก็เป็นญาติหวานทำเอาโซ่โกรธมากๆที่มาหลอกเขาแบบนี้แล้วโซ่ก็เดินหนีออกไปหวานที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามโซ่ไปพร้อมกับจะพยายามอธิบายให้โซ่ฟังแต่โซ่ก็ไม่ฟังอะไรเลยเถียงชอดชอดชอดจนหวานต้องยอมบอกความในใจของตัวเองออกมาว่าที่ผ่านมาเธอเสียใจมากโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนบอกเลิกหรือตอนที่โซ่ทำเป็นเฉยชากับเธอแต่เธอก็ต้องแกล้งทำเป็นยิ้มทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นปิดบังความรู้สึกทั้งหมดเอาไว้ที่เห็นเธออ่านหนังสือหรือเห็นเธอปกติดีจริงๆแล้วเธอต้องแอบร้องไห้อยู่คนเดียวพูดจบหวานก็ถามโซ่ว่ากลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหมพร้อมกับให้เหตุผลว่าตอนเป็นแฟนกันมันมีแต่ความเสียใจได้ยินแบบนั้นโซ่ก็ตอบกลับทันทีว่าจุดเริ่มต้นของเขาไม่เคยมองว่าหวานเป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเขารักหวานตั้งแต่วันแรกที่เจอพูดจบโซ่ก็บอกหวานว่าถ้าคิดกับเขาแค่นี้ก็อยู่ห่างๆกันแล้วโซ่ก็เดินออกไป วันต่อมาหวานก็แต่นั่งส่องเฟซโซ่แต่ก็ดันไปเจอรูปคู่ของโซ่กับพี่หยกซะงั้นเธอก็เลยตัดสินใจบล็อกเฟซโซ่ไปเพื่อให้เธอตัดใจได้ง่ายขึ้นมาทางฝั่งของโซ่ที่หน้าตาเหมือนเบื่อโลกสุดๆจนพี่หยกสังเกตอาการออกแล้วตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าพี่ก้าไม่ใช่แฟนใหม่ของหวานพี่หยกก็เลยคุยกับโซ่ตรงๆว่าถ้าโซ่จะไม่เลือกเธอก็ไม่เป็นไรเธอเข้าใจพร้อมก็บอกให้โซ่เลิกคิดมากและก็รีบไปหาหวานได้แล้วเป็นผู้หญิงที่แสนดีจริงๆวันต่อมาที่ห้องคอมของโรงเรียนโซ่กับไก่มันก็แต่เล่นเกมไม่ยอมทำงานที่ครูสั่งระหว่างนั้นเองโซ่ก็เข้าไปดูความทรงจำใน Facebook จนไปเห็นโพสต์ที่เขาเคยโพสต์ไว้ตั้งแต่วันแรกที่หวานย้ายเข้ามาและเหมือนว่าโซ่จะทำใจไม่ได้เลยขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำก่อนผ่านไปสักพักครูก็สั่งให้ทุกคนส่งงานแต่โซ่มันดันไม่อยู่ซะงั้นเพื่อนๆทุกคนก็เลยร้อนรนกันมากเพราะแต่ละคนยังทำกันไม่ทันเลยขณะนั้นเองหวานก็เดินเข้ามาและอาสาจะทำให้โซ่เองพอหวานเปิดหน้าจอขึ้นมาก็เจอโพสต์ที่โซ่เปิดทิ้งไว้และทำให้เธอรู้ว่าโซ่ชอบเธอจริงๆตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาเหมือนที่โซ่พูดเอาไว้ตอนเลิกเรียนหวานก็กลับเข้ามาในห้องคอมอีกครั้งพร้อมกับอัดคลิปบอกความในใจที่เธอมีต่อโซ่เอาไว้พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอยู่เรื่อยๆแต่พูดยังไม่ทันจบอยู่ๆไฟก็ดับลงทำให้หวานร้องไห้หนักมากเพราะเวลานี้เป็นเวลาที่เธอกล้าพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาแล้วแท้ๆแต่ยังมีอะไรมาขัดขวางอีกทันใดนั้นเองโซ่ก็เดินเข้ามาพร้อมกับบอกให้พูดกับตัวจริงน่าจะดีกว่าหวานไม่รอช้าถามโซ่ไปทันทีว่ากลับมาคบกันไหมและทั้งคู่ก็ได้กลับมาสมหวังกันอีกครั้งหลังจากวันนั้นไม่ว่าทั้งสองคนไปไหนก็เดินจับมือกันไปทุกที่โชว์หวานกันตลอดข้างรักจริงๆจบลงไปแล้วสำหรับเพื่อนสนิทตอนจบเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย